ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดชื่อตอนว่า ช่วงชิงผนึกพยัคฆ์ขาว ในตอนนี้เมื่อหลินเฟิงกำลังให้ความสนใจกับผนึกพยัคฆ์ขาวและอยากดูว่าตนจะคว้าพวกมันท่ามกลางปากเหยี่ยวปากกาพวกนี้มาได้หรือไม่ ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดต่างก็มาถึงชั้นที่เก้าในขณะที่เสือขาวเองก็อยู่ในชั้นที่เก้าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปยังชั้นนั้นเพื่อที่จะเอามันลงมาแต่ถ้าหลินเฟิงทะเลอทะล่าขึ้นไปเองในตอนนี้ล่ะก็เขาจะต้องตกเป็นเป้าสายตาของทุกคนและอาจจะตายคาที่ก็ได้และเขาก็ไม่อยากถูกคนพวกนั้นสอยจนสะบักสะบอมออกมาหรอกนะ เขาเลยต้องรอรอเวลาและถ้าเขาลงมือได้เขาคงจะทำไปแล้วแต่นี่เขาไม่สามารถออกตัวได้เขาจึงทำได้แค่ทำให้ตัวของเขาลีบเล็กลงและหลบอยู่ตรงมุมแบบนั้นเพราะไม่งั้นงานคงได้เข้าเขาชุดใหญ่เป็นแน่ พี่เทียนหนานในเมื่อพวกเราจัดการกับชั้นที่เก้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็ไปยังชั้นที่สิบกันเถอะในตอนนั้นตงฟางเชาหยางก็ได้เงยหน้ามองขึ้นไปยังทางขึ้นของชั้นที่สิบก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้นใช่นั่นแหละที่ตั้งใจไว้ผู้นำฮวงผูได้ตอบกลับไปด้วยท่าทางและใบหน้าที่ดูตื่นเต้นภายใต้การนำของคนทั้งสองผู้คนในกลุ่มของพวกเขาต่างก็เดินตามกันไปด้วยความตื่นเต้นหลินเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะเดินตามพวกเขาไปด้วยเพราะว่าเขาต้องการจะเห็นผนึกเสือขาวที่ผู้คนเหล่านี้เรียกกันว่ามันคืออะไรนั่นเองไม่นานทุกคนก็มาถึงชั้นที่สิบใกล้ๆกับประตูทางเข้าชั้นนั้นหลินเฟิงสัมผัสได้ถึงออร่ามหาศาลและความเข้มข้นจากในชั้นที่สิบนี้พลังวิญญาณที่แสนรุนแรงนี้แกร่งกว่าพลังวิญญาณที่อยู่ด้านนอกเป็นสามเท่าหลินเฟิงยังสามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งที่แทรกซึมเข้าไปในร่างโดยไม่ตั้งใจเลยพลังเข้มข้นอะไรแบบนี้เนี่ยฉับพลันนั้นหนึ่งคนในกลุ่มนี้พลันกล่าวขึ้นใช่ใช่นี่ถ้าฝึกในสภาพแวดล้อมแบบนี้ทุกๆวันแล้วก็ก็คงสามารถดูดซับพลังวิญญาณเพื่อปรับปรุงพละกำลังของพวกเราได้โดยไม่ต้องพึ่งพาสัตว์วิญญาณเลยล่ะอีกคนได้กล่าวขึ้นหลังจากที่เข้ามาแล้วนั้นสิ่งแรกที่ทำให้หลินเฟิงรู้สึกประหลาดใจก็คือพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ช่วงเวลาต่อมากลับมีสิ่งอื่นที่ทำให้เขาสนใจมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นเป็นแสงระยิบระยับส่องประกายออกมาแถมยังเต็มไปด้วยจิตสังหารตรงหน้าของพวกเขามีแผ่นหินขนาดใหญ่วางอยู่มันส่องแสงสีขาวออกมาจากแท่นหินดังกล่าว เดี๋ยวพวกนายรอที่นี่ไม่ต้องเข้ามาใกล้ล่ะเผื่อมีอันตรายในขณะที่หลายคนเดินเข้าไปด้วยท่าทีมุ่งมั่นก่อนที่จะเห็นผนึกนั้นฮวงผูเทียนหนานก็ได้เอ่ยขึ้นในทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้นหลินเฟิงก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจในทันทีคำพูดที่พูดออกมาเสียงดังนั่นสิที่บอกให้หลบไปเพื่อเจออันตรายน่ะเห็นได้ชัดว่าเขากลัวว่าจะมีใครมาแย่งไปต่างหากแต่อย่างไรก็ตามแม้หลินเฟิงจะคิดแบบนั้นแต่เขาก็ต้องหยุดไปด้วยเพราะเขาไม่ต้องการจะตกเป็นเป้าการโจมตีของใคร แล้วนี่จะให้หลินเฟิงล้มเลิกเรื่องผนึกเสือขาวอย่างนั้นหรือ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาทั้งหมดก็ได้มาที่นี่แล้ว มันจะไม่น่าสมเพชไปหน่อยหรือ ถ้าพวกเขาไม่ได้ของสักชิ้นกลับไปเลยน่ะ และหลินเฟิงยังสัมผัสได้อีกว่าพลังวิญญาณมหาศาลและแข็งแกร่งนั้น ดูเหมือนจะมาจากแท่นหินที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา อีกทั้งยังเปล่งแสงสีขาวออกมาด้วย ผู้นำรุ่นเยาว์ของตระกูลฮวงฝูพลันกล่าวกับเชาหยาง เยี่ยม ตงฟางเชาหยาง เขาก็ไม่ได้อยากให้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เขาได้ตอบกลับไป ก่อนที่จะหันหน้ามาหาสมาชิกของตระกูลตนที่ยื่นอยู่ข้างหลัง พลางกล่าวขึ้น พวกนายเองก็รอเสียที่นี่ ไม่ว่าใครก็ห้ามเข้ามาใกล้ล่ะ จากนั้นตงฟางเชาหยางกับฮวงฝูเทียนหนานก็เดินออกไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ด้วยความตื่นเต้น เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาผนึกพยัคฆ์ขาวนั้นมา และยิ่งนึกถึงสมบัตินับไม่ถ้วนที่ถูกผนึกเอาไว้ข้างหลังแล้วล่ะก็ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ ทั้งสองก้าวไปข้างหน้าด้วยการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า และไม่รู้ว่าจะรู้สึกตื่นเต้นดี หรือว่ากลัวอันตรายที่มาดี เมื่อเห็นภาพที่คนพวกนั้นเดินออกไปอย่างช้าๆแล้วนั้น ก็ทำให้หลินเฟิงพลันฉุกคิดขึ้นมาได้ เขาถึงกับนิ่งอึ้งไปก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้น นี่ถ้าคนพวกนั้นได้ผนึกพยัคฆ์ขาวไปแล้วก็ การที่จะเอามันกลับมา ก็ยิ่งยากมากกว่าเดิมนะสิ ในตอนนั้นเองที่หลินเฟิงได้เกิดความคิดหามขึ้นมา เขาถอยออกไปทีละก้าวจนไปถึงทางออกตรงชั้นที่สิบแล้วก็หยุดลงตรงนั้น ในขณะที่หลินเฟิงไต่ตองทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วนั้น คนพวกนั้นต่างก็ไปออกันอยู่ที่แท่นหินนั้นแล้วในตอนนี้ จึงไม่มีใครเห็นว่าหลินเฟิงทำอะไรอยู่ และตอนนั้นเองตงฟางเชาหยางและฮวงฝูเทียนหนานก็ได้ไปถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้จะถึงแท่นนั้นเต็มทีแล้วด้วย จึงไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่าลมหายใจของหลินเฟิงนั้นขาดช่วงไปเล็กน้อย เนื่องจากหัวใจที่เต้นระรัวของเขา มันเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ และใบหน้าของเขาก็แดงขึ้นมาอีกเล็กน้อย หลินเฟิงพลันถอนหายใจออกมาบ่อยครั้ง ฉับพลันดวงตาของเขาก็จ้องเขม็งออกไป ราวกับตัวของเขาได้ตัดสินใจเรื่องบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ลงไปแล้ว ส่วนในตอนนี้ฮวงฝูเทียนหนานและตงฟางเชาหยางก็ได้มาถึงที่แท่นหินนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดวงตาพวกเขานั้นเบิกกว้างขึ้น และดูเหมือนว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในนั้น แต่อย่างไรก็ตาม จู่ๆแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นตรงกึ่งกลางของชายสองคนนั้น ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันหลีกออกไปในทันที ก่อนที่พวกเขาจะตะโกนขึ้น ใครน่ะ แต่กลับไม่มีใครตอบกลับพวกเขาได้เลย มีเพียงต้นไม้ทองคำที่ยืดยาวออกมาจากที่อื่น และเจาะรูขึ้นมาที่พื้น สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้ทั้งสองคนประหลาดใจอยู่ชั่วครู่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันชวนให้นึกประหลาดใจเสียจริง ที่จู่ๆเถาวัลย์นั้นก็ได้ตรงเข้ามาห่อหุ้มสิ่งที่อยู่บนแท่นหินนั้นเอาไว้ ก่อนที่จะคว้ามันออกไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ย หยุดมันเอาไว้ ในตอนนั้นเอง ในที่สุดทั้งสองคนก็ตั้งสติได้ ก่อนที่พวกเขาจะตะโกนเสียงดังด้วยกัน กว่าที่ใครหลายคนจะตั้งสติกลับมาได้ มันก็ช้าเกินไปเสียแล้ว ต้นไม้ปีศาจทองคำนั้น ได้ม้วนเอาสิ่งสีขาวนั้น ผ่านไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ก่อนที่ต่อมา มันจะอันตรธานหายไปจากชั้นที่สิบ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ก็มีเสียงลากยาวดังขึ้นมา ขอบคุณนะ ทุกคน ไม่ต้องมาส่งล่ะ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ถึงกับอึ้งไปเมื่อเห็นแบบนี้ ต่อหน้าต่อตาผู้คนมากมาย เจ้านั่นกลับใช้ประโยชน์จากที่ทุกคนพยายามต่อสู้มาตลอด และยังมีหน้ามาพูดว่าไม่ต้องไปส่งอีก ไม่ต้องส่งงั้นหรือ ไม่ส่งบ้าอะไรกัน มัวงงอะไรกันอยู่ล่ะ ตามมันไปสิ ทันใดนั้นเองฮวงฝูเทียนหนานก็ได้ตะโกนขึ้น และในตอนนั้นเอง คนทุกคนก็ได้สติกลับมา ก่อนจะรีบตามออกไปนอกถ้ำ คนมากกว่า ยี่สิบ คน ต่างก็รีบลงมาจากชั้นที่สิบ แต่ละคนต่างก็ปลดปล่อยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ราวกับว่าหลินเฟิงได้ไปขุดหลุมศพบรรพบุรุษของพวกตนมายังไงอย่างนั้น พี่เทียนหนาน ในฐานะที่พี่พาเข้ามา จะไม่อธิบายหน่อยงั้นหรือ ตงฟางเฉียวหยางได้เอ่ยขึ้น ในขณะที่วิ่งไล่ตามไป คำอธิบายหรือ ก็ฉันอธิบายให้น้องสาวของนายฟังไปแล้ว ว่าเจ้านี่น่ะ เป็นหน่วยช่วยเหลือเฉพาะกิจที่ตระกูลของนายเชิญมานะ แล้วนายจะให้ฉันอธิบายอะไรอีก ตงฟางเฉียวหยางได้ฟังในสิ่งที่ฮวงฝูเทียนหนานเอ่ยออกมา เขาก็พลันนึกโกรธ แต่ก็ไม่ได้ชวนทะเลาะ ทว่ากลับพูดจาหยาบคายใส่ หน่วยช่วยเหลือเฉพาะกิจของตระกูลพวกเรางั้นหรือ ครอบครัวของพวกเราเนี่ยนะ ไปเชิญคนระดับต่ำแบบนั้นมาเป็นหน่วยเฉพาะกิจ ก็เห็นกันอยู่ว่าเจ้านั่นโผล่มาพร้อมกับตระกูลฮวงฝูนี่ แถมยังบอกอีกว่าเป็นฝ่ายช่วยเหลือเฉพาะกิจของตระกูลฮวงฝูอีกด้วย ตงฟางเชาหยางพันกล่าวขึ้น นี่มัน ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็มองหน้ากันราวกับนึกถึงอะไรบางอย่าง พวกเราโดนหลอกเข้าแล้ว ต่อมาพวกเขาทั้งคู่จึงเข้าใจที่สุดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้าเอ๋ย โดนหลอกซึ่งๆหน้าเลย นี่ถ้าฉันจับมันได้เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะฉีกร่างของมันออกเป็นชิ้นๆเลยคอยดู ผู้นำรุ่นเยาว์ของตระกูลตงฟางพันกาตะโกนลั่น ไม่ต้องพูดแล้ว เร่งลงมือเข้าเถอะ ไอ้หมอนั่น ดูจะปวกเปียกไม่น้อย ไม่น่าจะจับตัวยากนักหรอกฮวงฝูเทียนหนานได้เอ่ยขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ต้องถอนคำพูด ก่อนที่จะกล่าวต่อไปว่า ไม่สิ ไอ้ต้นไม้ทองคำนั่น มันโผล่ออกมาตอนที่พวกเราสู้กับเสือขาว แถมเจ้านั่นยังแยกตัวออกไปด้วย แล้วอีกอย่างเสือขาวก็ได้รับบาดเจ็บหนักอีกต่างหาก ต้องเป็นมันนี่แหละ เมื่อได้ฟังสิ่งที่ฮวงฝูเทียนหนานได้กล่าวออกมา ตงฟางชาวหยางก็คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้แวบหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้นมา แบบนี้มันคงจะไปได้ไม่สวยซะแล้ว จับมันเอาไว้ ในตอนนั้นเอง หลินเฟิงก็ชักรู้สึกตื่นเต้น เขารีบกลับไปยังชั้นที่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะออกไปจากที่นี้ในทันที ระวังตัวด้วยนะขอรับ นายท่าน ข้างนอกยังมีการต่อสู้อยู่ มันดูวุ่นวายนัก และก็ร้ายแรงไม่เบาเลย ฉับพลันเสียงของมังกรดำก็ดังขึ้นมาในจิตใจของหลินเฟิง ว่ายังไงนะ